สวัสดีครับสุมหัว Fishing ครับผมสุมหัว Fishing เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้จะมาล่ากระเบนครับ มาดูกันซิว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับผม ที่เดิมครับ New Brighton New Brighton liverpool ครับผม ดูบรรยากาศ โอเคครับ จัดไปอีกหนึ่งตัวครับผม <laughs> ตัวใหญ่เลยเด้ เอาลุ้นลุ้นลุ้น เอาเร็วเร็วเร็วเอาลุ้นลุ้น เอาอีกแล้วพ่อมาอีกแล้วตัวที่สองมาแล้ว พี่จอนรีบตามมานะพี่จอน ดูดิ เอามาหนักด้วย ดูคันเบ็ดโน้มครับโน้ม โน้มครับอุ้ยใหญ่ อุ้ยใหญ่อยู่พ่อ อุ้ยใหญ่อันเนี้ย โอ้โห อันนี้ตัวผู้ โอ้โหเขาได้สองตัวเลยอะ เขามาเขาได้สองตัวเลยอะ
เป็นยังไง
เออโอ้โหอันเนี้ยตัวใหญ่
โอเคครับมาอีกแล้วตัวหนึ่งนี่กำลังดึงโอ้โหนี่เป็นยังไง เป็นยังไงโอ้โห โอ้นี่กำลังดึงใหญ่เลยนี่ ดูท่าก่อนดินี่ หน้าแดงแล้วมั้ย โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้ตัวใหญ่ด้วยนี่มาแล้ว เป็นยังไงตัวเมีย ตัวเมียไข่ไม่มี โอ้ใหญ่ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าพ่ออีก
ใหญ่กว่าพ่ออีก โอ้ เป็นไงครับโอ้โหตัวที่สาม ตัวนี้ใหญ่กว่าพ่ออีกอ่ะ เอาดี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 มาอีกแล้วดีดีดีกำลังจ้องใหญ่แล้วดี ดีดีมาอีกแล้ว โอ้ดีมาแล้วโอ้โห ติดติดเลยครับ ติดติดเลยครับมาแล้วครับนี่ดี หันหน้ามาหน่อยดิดีโอ้โหยิ้มแป้เลยนี่ นี่เพิ่งได้ มันนั่งจะร้องไห้อยู่แล้วอ่ะ โอ้โห โอ้ ใส่สะโพกดิใส่สะโพกหน่อยดิ ใส่สะโพกหน่อยใส่สะโพกหน่อย <laughs> ได้แล้วโอ้โหมันดีใจจัง มันบ่นมาเป็นวันแล้วอ่ะ ว่าไม่ได้เลยอ่ะ โอ้นั่นมาแล้วมาแล้ว ตัวเล็ก ตัวเล็กไม่ใหญ่ โอ้ มาแล้วครับโอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่เหมือนกัน ตัวผู้มีไข่ด้วย ไอ้ยา ตัวแรกเลยโอ้กันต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 ันโอ้เขาถ่ายติดเลยครับ โอ้
Action action ไอ้ยา มาที่หลังดังกว่าเว้ย เอามา ดูดิจะใหญ่แค่ไหน โอ้มันจริงๆวันนี้ครับ7-8 ตัวแล้ววันเนี้ย โอ้โอ้โอ้เบาๆลูกพี่เบาๆ มาแล้วครับ สุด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  เออ ไงล่ะ เขาฟันไป3เลยครับไม่เคย
สามแล้ว
คนไม่เคยได้กระเบนมาก่อนเอาทีเดียว3 ตัวเลยเหรอ ไม่เล็กไม่เล็ก